สวัสดีครับ อยู่กับเพจ J2GD Energy นะครับ ก็จะเป็นธรรมเนียมตลอดนะครับ ในช่วงต้นปีเนี่ยนะฮะเราก็จะทำการมาอัปเดตในเรื่องของอุปกรณ์ แล้วก็ระบบงานติดตั้งระบบ Solar cell นะครับ แต่ว่าทุกท่านเชื่อไหมฮะว่าระยะเวลาห่างไปแค่ปีเดียวเนี่ยทำให้ มุมมองของทางผู้ติดตั้งอย่างเรานะครับ หรือว่าทางผู้แนะนำติดตั้งออกแบบอย่างเราเนี่ยก็มีความเปลี่ยนแปลงไปตาม สภาวะ การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ในวันนี้คลิปนี้เราทำการอัปเดตในเรื่องของอุปกรณ์หลักๆต่างๆนะครับ ให้ทุกท่านได้ทราบกันนะครับ อุปกรณ์ Solar cell เนี่ยจริงๆแล้วหลักๆก็จะยังคงเป็นแผ่นโซล่านะครับอินเวอร์เตอร์นะฮะแล้วก็ถ้ามาในปีนี้เนี่ยก็จะมีแบตเตอรี่เพิ่มเข้ามานะครับเป็นระบบ Hybrid Storage System นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแผ่น Solar cell เนี่ยกับอินเวอร์เตอร์ก็ยังคงเป็นพระเอกอยู่ทั้งคู่นะครับตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็เข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะครับเหมือนเป็นกลุ่มก้อนที่มาช่วยให้ระบบทำงานได้มีความหลากหลายมากขึ้นตาม สภาวะหรือว่าตามความต้องการบริโภคนะครับ แผ่น Solar cell เนี่ยในปี 2024 นะครับช่วงคาบเกี่ยวมาจนถึงปี 2025 เนี่ยเทคโนโลยีก็จะยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับ ก็จะยังคงเป็นแผ่น N-type อยู่นะครับแผ่น N-type เนี่ยก็อย่างที่เราเคยแจ้งไปแล้วแหละนะครับว่าจะเป็นแผ่นที่ตัวเทคโนโลยีเซลล์เนี่ย มีการเพิ่ม layer ของชั้น N-type ที่เป็นตัวฝั่งที่อิเล็กตรอนเนี่ยมันมีอยู่ก่อนที่มันจะกระโดดออกไปข้ามไปที่ฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยฮะ เพิ่ม layer เข้ามาเพื่อให้อิเล็กตรอนเนี่ยมันมีการกระโดดได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับทำให้การผลิตไฟฟ้าของแผ่นโซล่าประเภท N-type เนี่ยมันมีการผลิตได้เร็วขึ้น อย่างแผ่น Solar cell นะครับในปีนี้นะฮะก็จะยังคงเป็นแผ่น N-type อยู่นะครับ N-type แล้วก็บางยี่ห้อบางรุ่นเนี่ยก็จะเป็นแผ่น bifacial เหมือนกันนะครับเป็นแผ่น2หน้า จริงๆ N-type เนี่ยมันเป็น N-type ที่มีมาตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วแล้วแหละนะครับช่วงประมาณสัก ไตรมาส 3 ไตรมาส 4 ปีที่แล้วเนี่ยเราติดตั้งแต่ N-type ให้ลูกค้าหมดเลยนะครับก็จะมีของจิงโกะกับลองจิเนี่ย นะฮะอันนี้ที่เราติดตั้งให้บ่อยๆนะแต่ว่ายี่ห้ออื่นก็มีนะครับ ส่วน bifacial เนี่ย อันนี้มันจะเป็นแผ่นที่มีการรับแสงได้2ด้านนะครับอันนี้ ลูกค้าหรือว่า ผู้ติดตั้งบางท่านอาจจะเข้าใจว่าเวลาที่เขาโฆษณาว่าแผ่นเนี้ยขนาด600 วัตต์เป็น bifacial เนี่ย มันไม่ใช่ว่าเอาหน้าบนหน้าล่างมาผสมกันได้600นะครับ มันจะมีบางแบรนด์ที่เขาเป็นอย่างนั้นนะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีหน้าบนเนี่ยก็คือได้ 600 วัตต์เพียวๆแล้ว หน้าล่างเนี่ยจะเป็นในส่วนของ excess ที่ได้เพิ่มขึ้นมานะครับ ที่ไม่ได้อ้างอิงกับช่วงหน้าบนอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการสะท้อนแสงที่มาได้มากขึ้น แผ่น bifacial เนี่ยจริงๆแล้วหลักๆ มันก็จะเหมาะกับพวกการติดตั้งแบบ on ground นะครับ เป็นพวกโซลาร์ฟาร์ม นะที่มีการยกระดับความสูงแผ่นขึ้นมาแบบไม่ได้แนบกับหลังคาบ้านไปเลยนะครับ แต่ว่าใช่ว่าติดหลังคาบ้านปกติจะไม่ดีนะครับ ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่า แผ่น bifacial ที่มันเป็น temper glass ทั้งสองหน้าเนี่ยนะครับ มันจะทำให้มีการ durability นะครับ หรือว่าความทนทานของอุปกรณ์เนี่ยมันมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็การอมความร้อนที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้เวลาที่แบบ ตัวเซลล์ซิลิคอนเนี่ยมันเจอความร้อนใช่ไหมครับ มันอมความร้อนเนาะ แต่ว่าปัญหาคือพอมันเกิดความร้อนสูงๆเนี่ย ตัว เซลล์เนี่ยมันไม่ค่อยชอบนะครับ มันทำให้ตัว voltage หรือว่าแรงดันไฟฟ้าเนี่ยมันลดต่ำลงนะครับทำให้ power ที่ได้มามันต่ำลงนั่นเองนะ ก็ตัว bifacial เนี่ยมันทำให้ temper glass เนี่ยมันไม่อมความร้อนเหมือนพลาสติก EVA ทั่วไปที่มันใช้กับ monofacial นะครับ แต่ว่าหลังๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่าแผ่นโซล่าบางยี่ห้อเนี่ยเขาจะใช้เทคโนโลยีเพิ่มความสวยงามนะครับ เป็นแบบ แผ่นดำสนิทเลยนะครับ เป็น all black contact นะ หรือไม่ก็เป็น ultra black อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะนำมาด้วยแผ่น LONGi นะ LONGi จะเป็น ultra black นะครับ ส่วนถ้าเป็นแผ่นยี่ห้อ AIKO เนี่ยก็จะเป็น ABC นะครับ all black contact นะ ถามว่ามันดีไหม จริงๆก็ ถ้าเทียบกันในเรื่องตารางเมตรติดตั้งนะคือจริงๆแผ่นรุ่นนี้ มันจะมาในสเกลแผ่นที่ขนาดเล็กนะครับ ก็คือจะเป็นวัตต์ต่ำประมาณสัก 440 วัตต์ 460 วัตต์อะไรประมาณนี้นะครับ มันยังไม่ได้มากกว่า 500 วัตต์นะ ซึ่งมันก็จะไปขัดกับแผ่น mainstream ที่ เจอติดตั้งกันบ่อยๆนะครับ ที่ขนาดประมาณ 600 วัตต์ 630 วัตต์ในตอนนี้นะครับ จริงๆเขามีเหตุผลอยู่ เพราะว่าแผ่น 400 กว่าวัตต์เนี่ยที่ เขา ใช้ดีไซน์มาของพวกแผ่น Ultra Black หรือว่า All Black Contact เนี่ย ถ้านับตารางเมตรเท่าๆกันกับแผ่นขนาดใหญ่เนี่ย มันจะได้กำลังวัตต์เท่ากัน อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ เพราะว่าสเกลแผ่น dimension ของแผ่น All Black เนี่ย หรือว่า Ultra Black เนี่ย มันจะเล็กกว่าแผ่นขนาดพวกแบบใหญ่ๆประมาณ 600 กว่าวัตต์อยู่พอสมควรนะฮะ ทำให้ถ้าเราติดตั้งไปมากๆแผ่นหน่อยมันจะได้เท่ากัน แต่ปัญหาคือมันก็จะไปเปลืองจำนวนแผ่นนะครับ มันก็เลยทำให้ค่าติดตั้งหรือว่า budget มันจะแพงขึ้นนั่นเองนะครับนะอันนี้คือเรื่องแผ่น Solar cell นะ ก็ จะยังเป็นแผ่น N-type TOPCon นะครับ อยู่ที่ว่าจะ bifacial ไหมหรือไม่เนี่ย อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องแผ่น Solar cell นะ ส่วนเรื่องอินเวอร์เตอร์นะครับ อินเวอร์เตอร์ตอนนี้สมัยก่อนปีที่แล้วเนี่ยเราคิดว่าความต่างระหว่างตลาด on grid เนี่ยมันจะยังคงเป็น string และไมโครอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มไม่ใช่ละนะครับ เริ่มไม่ใช่ละ เหตุผลเพราะว่า ก่อนหน้านี้ string เนี่ยเขา จะมีข้อเสียในเรื่องของการโดนลดกำลังการผลิตนะครับ ถ้าหากว่าติดตั้งแบบ string ใช่ไหมแล้วก็แผ่นโซล่ามีการเชื่อมต่อแบบอนุกรมหรือว่าซีรีส์นะครับ เวลาที่แผ่นโซล่ามันโดนเงาบังแค่แผ่นเดียวเนี่ย มันจะทำให้แผ่นอื่นได้รับเอฟเฟกต์หมดเลยนะครับ เป็นการลดกำลังผลิตทั้งหมดเลย แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย string เนี่ยหรือว่า ระบบ Hybrid string ทุกยี่ห้อเนี่ยส่วนมากเขาก็จะมี Optimizer เข้ามารองรับแล้วนะครับ อย่างเช่นหัวเว่ยหัวเว่ยเป็นแบรนด์เจ้าตลาดนะครับ เขาก็จะมี Optimizer อยู่แล้วนะสมมติถ้าเล่นเล่นเป็นขนาดแบบ residential ขนาดต่ำกว่า 20 กิโลวัตต์นะครับ ก็จะมี Optimizer รุ่น 600 วัตต์ของเขาอะทำออกมานะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นขนาดมากกว่านั้นนะเป็นขนาดพวก commercial size ก็จะเป็นแผ่น Optimizer ขนาด 1,300 วัตต์นะอันเนี้ยก็จะมีให้ใช้นะครับ เป็นพอร์ต 2 ต่อ 1 ก็จะสะดวกหน่อย ถามว่า Optimizer ติดตั้งแล้วมันเป็นยังไง ทุกอย่างมันใกล้เคียงไมโครแล้วครับ คือมันมี rapid shutdown มันมีการดูได้เป็นรายแผ่น Solar cell นะครับ เป็น module level monitoring แล้วก็ การโดนเงาบังเนี่ย อันนี้มันสามารถแยกย่อยแผ่นอิสระนะครับ ไม่ต้องมาโดนรวบกำลังผลิตเหมือน string ทั่วไปละนะครับ ถือว่าดีนะครับ แล้วก็ระยะรับประกันเนี่ยของ Optimizer เนี่ย โดยส่วนมากนะ ก็จะเป็น 25 ปีครับ ก็ค่อนข้างรับประกันนานเท่ากับแผงโซล่าเลย นะ แล้วก็ข้อดีของ string ในช่วงนี้ถ้าเป็นของหัวเว่ยนะ ในช่วงตั้งแต่ประมาณสักก่อนปีใหม่ที่ผ่านมานะครับ ถ้าเป็นรุ่น 3 เฟสอ่ะ มันจะมีรุ่น MAP0 นะครับ หรือว่าเรียกสั้นๆว่า MAP 0 ตัว MAP 0เนี่ย ข้อดีคือสำหรับบ้านคนที่เป็นบ้านไฟ 3 เฟสใช่ไหม หรือว่า อาคารใช้ไฟที่เป็นอาคาร 3 เฟสนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะไม่ค่อย balance เฟสกันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าพวกเครื่องปรับอากาศ หรือว่าโหลดภายในอาคารเนี่ย ส่วนมากจะเป็นโหลด 1 เฟสเท่านั้นแหละ นะครับ มันก็จะเป็นไปได้ยากที่เราจะเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยให้มัน balance เฟสเท่าๆกันตลอดเวลานะครับ แต่ว่าไอ้เจ้ารุ่น MAP 0 ตัวนี้เนี่ยมันจะทำการ unbalance ให้เลย สมมติว่า เฟส A B C ใช่ไหมครับ เฟสไหนใช้ไฟเยอะใช้ไฟน้อยเนี่ย เจ้ารุ่นเนี้ยมันจะแยกย่อยจ่ายให้แบบไม่ต้องมาจ่ายแค่เท่าๆกันทุกเฟสแบบสมัยก่อนนะครับ อันนี้คือข้อดีมากๆเลยสำหรับคนที่ใช้ไฟระบบ 3 เฟส แล้วก็ต้องการติดตั้งระบบโซล่านะครับ ก็ถ้าเป็นระบบไมโครตอนนี้ก็เริ่มมีผู้เล่นเข้ามาเยอะขึ้นครับ อย่างสมัยก่อนปีที่แล้วเนี่ยเราก็จะมีประมาณ 2 ยี่ห้อเนาะอาจจะมีประมาณ 3 ยี่ห้อแหละที่ดังๆ แล้วเข้ามาทำตลาดในไทยนะครับ ก็จะมี Enphase ของอเมริกา มี Hoymiles นะครับของจีน อันนี้จะเป็นเจ้าตลาดเบอร์ 1 เบอร์ 2 เลย แล้วก็อาจจะมี AP System นะครับAP System ก็จะเป็น น่าจะเป็นของอเมริกาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ปัจจุบันปีนี้มีเข้ามาอีกประมาณ 2-3 ยี่ห้อครับ ก็อาจจะมี ProJoy นะครับ ProJoy เนี่ยดั้งเดิมเขาทำ Rapid Shutdown นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเข้ามาทำไมโครแล้วเหมือนกันนะ ก็จะเป็นการเชื่อมต่อแบบ Multiple Panel นะครับ หรือว่าต่อได้หลายแผ่นต่ออินเวอร์เตอร์ 1 ตัว แล้วก็จะมี Deye นะครับ หรือว่าภาษาจีนก็จะเต๋อเย่นะครับ Deye นี่ก็เหมือนกัน Deye นี่คือของดีเลย เพราะว่า น่าจะกำลังแรงสุดแล้วที่สามารถเชื่อมต่อได้ตอนนี้นะครับ 4 แผ่นตัวท็อปของเขาเนี่ยอยู่ที่ 2.25 กิโลวัตต์นะถือว่าค่อนข้างดีครับ ติดตั้งกับแผ่นแบบไซส์ใหญ่ๆได้แบบลักษณะเหมือนโรงงานอะไรเงี้ย ถ้าอยากเล่นเป็นไมโครก็ได้นะครับ เดี๋ยวมันคงมีคลิปที่เราเอามา test นะครับของ Deye เดี๋ยวมาดูว่าของเขามันดียังไงบ้างนะอันนี้พูดถึงไมโครทั่วไปก่อนนะครับ ในตอนนี้ถ้าเป็นรุ่นท็อปๆนะถ้าเป็น Enphase ก็ยังคงเป็นรุ่น IQ8P อยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็กำลังไฟผลิตโอเคแล้วอยู่ประมาณสัก 475 วัตต์ต่อตัวนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะ แล้วก็ ถ้าเป็น Hoymiles นะครับ Hoymiles เขาก็ยังถ้าเป็นรุ่นทั่วไปต่อแบบ 4 แผ่นเนี่ยก็ยังเป็นรุ่น HMS 2000 นะครับ รุ่น 1 เฟสนะ HMS 2000D นะครับ รุ่น 1 เฟสเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นรุ่น HMT 2000นะรุ่น 3 เฟสนะครับ แต่ในปีนี้เขาจะมีรุ่น 5 กิโลวัตต์ ต่อตัวเลยนะ ออกมาต่อได้ 8 แผ่นนะครับ แต่ข้อ ไม่แน่ใจข้อเสียไหมอาจจะเป็นข้อเสียก็ได้นะครับ ที่แลกมากับกำลังไฟที่ได้มาเยอะๆเนี่ยก็คือ มันต้องเอาแผ่นโซล่าเนี่ยมาต่ออนุกรมกันก่อนนะครับ ให้เป็น 2 แผ่นก่อนแล้วค่อยเข้าไปที่พอร์ตหนึ่งของ Micro Inverter รุ่น 5K นะครับ ทำให้ตัว voltage เนี่ยมันจะไปเกิน 60 โวลต์นะ เพราะว่าแผ่นโซล่าแผ่นหนึ่งเนี่ยมันอยู่ประมาณแค่ 40-50 โวลต์นะครับ ต่อแผ่นเดียวอ่ะมันจะไม่เกินอัตรา limit ของ Rapid Shutdown แต่ว่าถ้าไปต่อ 2 แผ่นเนี่ยมันจะสูงเกิน Rapid Shutdown limit แล้วนะครับ มันจะไปหลุดข้อนี้ ก็ต้องแลกกันดูว่าโอเคไหม คือมันอาจจะเหมาะกับใครดีอาจจะเหมาะกับโรงงานก็ได้นะครับที่ต้องการดูเป็นลายแผ่น Solar cell แต่ว่าไม่อยากใส่ Optimizer ไง อันนี้ก็ได้ เพราะว่า Optimizer เนี่ยหรือว่า Rapid Shutdown เนี่ยเขาจะบังคับใส่ถ้าหากว่าเราติดตั้งเกิน 200 กิโลวัตต์นะครับ อันนี้จะอยู่ในมาตรฐานกฎหมายของพค2นะครับของ กระทรวงพลังงานที่เขาออกกฎหมายไว้นะครับว่าถ้าเราติดตั้งโซลาร์เซลล์เกิน 200K จะต้องโดนบังคับติดตั้ง Rapid Shutdown นะครับ หอยไม้คงคิดแล้วแหละว่าส่วนมากกลุ่มลูกค้าเขาไม่น่าจะเกิน 200K นะครับ ก็เลยผลิตเป็นตัวรุ่น 5K ต่อตัวมา ส่วนถ้าเป็นของ ProJoy นะครับ ProJoy เนี่ยผมยังไม่ดูสเปคละเอียดนะ แต่ว่าก็คงจะประมาณ 2 กิโลวัตต์เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวคงจะมีสคริปต์หนึ่งเหมือนกันเอามาอัปเดตกันนะครับ แล้วก็ของเต๋อเย่ เต๋อเย่เนี่ยเท่าที่ผมดูสเปคเนี่ยเขาจะมี 2 รุ่นนะครับ จะเป็นรุ่นประมาณ 1.8 กิโลวัตต์กับ 2.25 กิโลวัตต์นะอันนี้ถ้าจำผิดต้องขออภัยนะครับ แต่เดี๋ยวคงมีเปิดสเปคเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับจะเป็น Inverter Hybrid Hybrid ตอนนี้เนี่ยผมว่าเข้ามามีบทบาทมากขึ้นพอสมควรเลยนะครับ จากที่เราดูลาดเลาของผู้ติดตั้งในตอนนี้รวมถึงกลุ่มลูกค้าที่สนใจในตอนนี้นะครับ เริ่มอยากจะมาเล่นระบบ Energy Storage System แล้วนะครับ เพราะว่า On Grid ทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์มากเท่าไหร่ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่ลูกค้าหรือว่าคนอยู่อาศัยบ้านเนี่ย กลางวันก็ไปทำงานใช่ไหมครับ กลางคืนกลับมาอยู่บ้าน อันนี้เขาอยากมีไฟสำรองใช้ หรือติดตั้งโซลาร์เซลล์ไปแล้ว แล้วก็อาจจะมีพฤติกรรมใช้ไฟที่เปลี่ยนไปนะครับ เช่น กลับไปทำงานเหมือนเดิมแล้ว สมัยก่อนอาจจะ work from home นะครับ ก็อยากจะมีแบตเตอรี่เนี่ยเข้ามาสำรองไฟไปใช้ ก็ตอนนี้ถ้าเป็น Hybrid Inverter นะครับ แนะนำสองแบรนด์ที่ค่อนข้างจะแข็งโป๊กเลยก็คือ Deye นะครับกับ Solis อันนี้ผมก็พูดว่า Deye แล้วกันนะ บางคนอาจจะแบบเอ๊ะทำไมไม่เต๋อเย่คือมัน เอาง่ายๆแล้วกันลูกค้าทั่วไปจะเข้าใจเป็นยี่ห้อ Deye นะครับ แข็งโป๊กเลยเพราะว่า Deye กับ Solis เนี่ยเขาทำ Hybrid Inverter มาหลาย generation แล้วนะครับ ลักษณะเหมือนเขาเริ่มต้นมาด้วย Hybrid อ่ะเขาไม่เริ่มต้นมาจาก On Grid หรือไม่เริ่มต้นมาจากไมโครนะครับทำให้เขามีความ ชำนาญในการทำฮาร์ดแวร์รวมถึงซอฟต์แวร์ของระบบ Hybrid ที่ดีนะครับ รวมถึงอีกเรื่องหนึ่งก็คือแบตเตอรี่ แบตเตอรี่เนี่ยเวลาที่เราเอามาติดตั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ยี่ห้ออะไรก็ตาม หรือว่ารูปแบบไหนก็ตาม จะเป็นแบตเจล แบตน้ำ แบตตะกั่ว แบตลิเธียมนะครับ ปกติมันต้องมีการคุยสื่อสารกับอินเวอร์เตอร์ เหตุผลเพราะว่า เวลาที่เราชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่อะครับ มันจำเป็นที่ต้องรู้ว่าแบตเตอรี่ของคุณน่ะมันใกล้เต็มหรือยัง ถูกไหม ถ้าหากว่าเราชาร์จแบตเตอรี่ไปเรื่อยๆ โดยไม่สนใจว่าแบตมันใกล้เต็มหรือยังเนี่ย มันอาจจะเกิดการบวมของแบตเตอรี่ได้ เขาเรียกว่า overcharge นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่แบตเตอรี่เนี่ยมันจะต้องคุยกับอินเวอร์เตอร์ให้ได้รู้เรื่องเนี่ย อันนี้คือสำคัญ ปกติเนี่ยการสื่อสารของแบตเตอรี่กับอินเวอร์เตอร์เนี่ยมันมี 2 แบบครับ แบบแรกเราใช้ BMS ในการคุยผ่าน RS485 นะครับ BMS มันจะมากับแบตเตอรี่ทุกตู้ทุกตัวอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในรถ EV อยู่ในแบตเตอรี่ที่เราซื้อมาใช้ของ Solar cell นะครับ สมมุติว่ามีใครซื้อแบตเตอรี่มาเป็นสำเร็จรูปนะครับ ก็จะมี BMS เนี่ยเขาประกอบมาให้อยู่แล้วแหละ BMS เนี่ยมันจะคอยเอาไว้ บอกว่าแบตเตอรี่ของคุณเนี่ยมีแรงดันไฟฟ้าอยู่กี่โวลต์นะครับ มีเปอร์เซ็นต์การชาร์จเท่าไหร่ state of health state of charge เป็นเท่าไหร่บ้าง รวมถึง ถ้าเกิดว่า BMS ดีๆหน่อยเนี่ย มันก็จะสามารถรู้ได้ว่าแต่ละเซลล์ของแบตอ่ะมันมีกี่โวลต์นะครับ ทำให้อินเวอร์เตอร์เนี่ยมันรู้เรื่องเวลาที่เราจะเอาไฟจากโซล่ามาชาร์จเนี่ยอินเวอร์เตอร์มันก็จะ คอยเบรกว่าเอ้ยพอแล้วไม่ต้องชาร์จให้มันเกินกว่านี้แล้วนะครับ อันนี้คือข้อดี แบบ BMS นะครับ แบบที่ 2 ก็คือสมมติว่าแบตเตอรี่ไม่มี BMS เลยนะครับ มันจะใช้การอ่านค่าแรงดันไฟฟ้าของแบตเตอรี่ให้อินเวอร์เตอร์เนี่ยมันรับรู้ แต่ว่าอันนี้เราต้องเซตเองนะว่า ค่าแรงดันไฟฟ้าของแบตควรเป็นเท่าไหร่ถึงเต็ม นะครับ คนเซตไม่เป็นก็อันตรายนะ เพราะว่าบางทีไปเซตแล้วแบบเกิน limit ของแบตเตอรี่อ่ะ เช่นแบตเตอรี่ 48 โวลต์ไปเซตให้เต็มประมาณสัก 60 โวลต์อะไรเงี้ย อันนี้ไม่ได้เลย แบตเตอรี่ มันเกินค่าชาร์จของมันไปแล้วนะครับ ก็ของ Deye กับของ Solis เนี่ย มันจะสามารถคุยกับอินเวอร์เตอร์ เอ้ยคุยกับแบตเตอรี่ได้อะทุกแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบโวลต์ก็ตาม หรือว่าแบบ BMS ก็ตามเนี่ย มันคุยได้โหทุกหลายยี่ห้อมากอะเอาไว้ว่าเกือบทุกยี่ห้อของแบตเตอรี่ที่ทำมานะครับ ส่วนถ้าเป็นของหัวเว่ย คนติดหัวเว่ยไปแล้วเนี่ย อันนี้ก็ ถือว่า อาจจะจำเป็นที่ต้องใช้ Ecosystem เดียวกันนะครับ คือหัวเว่ยเนี่ยเขาก็จะเน้นในการใช้แบตเตอรี่ของเขาเองนะครับ ของรุ่น Luna 2000 หรือไม่ก็ต้องใช้เป็นของ LG นะ LG Chemistry นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่ายังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะ แต่ว่าโดยส่วนมากก็คนใช้หัวเว่ยก็ไม่ค่อยใช้ของ LG ครับ ส่วนมากจะใช้ของหัวเว่ย Luna เป็นส่วนใหญ่ ก็ตอนนี้หัวเว่ย Luna เนี่ยก็จะมีแบตเตอรี่ของเขาที่เป็นรุ่นใหม่รุ่น S1 นะครับ ลูกละ 7 กิโลวัตต์อาว ก็ดีหน่อย ถามว่าหัวเว่ย ตัวอินเวอร์เตอร์ของเขาว่ามันถูกนะครับ ราคาก็ พอๆกับ on-grid ทั่วไปเลยประมาณ 3-4 หมื่นบาทนี่แหละ แต่ปัญหาคือ อันนี้คือ 5K นะ แต่ว่าพอมาทำแบตเตอรี่เนี่ย โอ้โห ราคาค่อนข้างโดดครับ ในตอนนี้เพราะว่าแบตเตอรี่เขาสเปคเขาดีจริงๆนะ สเปคเขาดีจริงๆนะครับ แล้วก็ถ้าต้องการที่จะมีระบบ backup หรือว่าต้องการระบบที่ใช้ในการสำรองไฟเนี่ยจำเป็นต้องใส่ตัว smart guard เพิ่มนะอันนี้ก็ต้องเป็นอุปกรณ์เสริมละนะครับ มันจะไปผิดกับพวก Deye หรือว่าพวก Solis ที่ในตัวเขามันจะมี ATS ในตัว มีการตั้ง timer ในตัว มีอื่นๆในตัวของเขามันค่อนข้างจะครบ ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มแล้ว นะครับ แต่ก็ต้องแลกด้วยว่าแบตเตอรี่ที่เอามาใส่กับของ Deye กับ Solis เนี่ย คุณเอามาแบบ มั่นใจแค่ไหน ถ้าเป็นแบรนด์ดีๆหน่อยนะครับ ก็โอเค อย่างเช่นตอนนี้ที่เราทำโปรแพ็กเกจติดตั้งอยู่จะเป็นของ Dyness นะครับกับ l v Topsun และ2แบรนด์นี้ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ l v Topsun ก็เป็นเจ้าตลาดอยู่แล้วแต่ถ้า Dyness ก็ จะมีรุ่นที่เขามีความปลอดภัยเพิ่มเติมในเรื่องของการดับเพลิงนะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของ Hybrid Inverter กับแบตเตอรี่นะครับ มาเรื่องแบตเตอรี่กันนิดนึงนะครับ แบตเตอรี่จริงๆแล้วเราเคยพูดไปเป็นคลิปแยกไปแล้วนะครับช่วงปีที่แล้วนะครับสักคลิปหนึ่งแล้วแหละ ตอนนี้แบตเตอรี่ของ Solar cell เนี่ยมันก็จะเป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมโดยส่วนใหญ่ ลิเธียม จะมี2ลิเธียมนะครับ จะมีลิเธียมไอออนฟอสเฟตหรือว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันจะเป็น LFP นะครับ ส่วนอีกอันนึงอ่ะมันจะเรียกว่าลิเธียม NMC นะครับ NMC ก็ เป็นแบตเตอรี่ที่อาจจะเหมาะในการใช้กับรถไฟฟ้าซะส่วนใหญ่เพราะถ้าเราดูเนี่ย รถไฟฟ้าส่วนมากตอนนี้จะใช้แบตเตอรี่ลิเธียม NMC เป็นหลักแล้วนะครับเช่น ถ้าเป็นรถ Tesla ก็ ถ้าไม่ใช่รุ่นขับ2ล้อหลังเนี่ยขับ4ล้อทั้งหมดเนี่ยจะใช้ NMC หมดเลยนะครับไม่มีแล้วนะครับแบต LFP รุ่นที่ขายในไทยนะ ส่วนแบรนด์อื่นก็คิดว่าน่าจะเหมือนกันนะครับเหตุผลเพราะว่าแบตเตอรี่ NMC เนี่ย มันมีความสามารถในการคลายประจุได้เร็วนะครับแล้วก็การจ่าย โหลดแบบเฉียบพลันเนี่ยมันทำได้ไวกว่าแบต LFP นะครับ แบต LFP เนี่ย ข้อดีคือความทนทานแบตสูงครับ การคลายประจุตัวเองออกไปต่ำนะครับแล้วก็ ในเรื่องของ cycle แบตเตอรี่เนี่ยถ้าเป็น LFP เนี่ยจะสูงกว่า NMC นะฮะ ก็เขาคงคิดแล้วแหละว่าการใช้กับไฟในบ้านเนี่ยโหลดหนักๆก็อาจจะเป็นแค่แอร์นะครับ การดึงประจุออกจากแบตมันไม่ได้จะหวือหวามากขนาดนั้นนะครับก็เลยแนะนำเป็นตัวนี้มากกว่า ถามว่า LFP เนี่ย ที่ใช้กันในระบบทั่วไปของไทยตอนนี้เป็นยังไง จริงๆมันจะใช้เป็นระบบแบตเตอรี่แบบ low volt ครับ แบตเตอรี่ low volt เนี่ยมันจะมี2ย่านแรงดันก็คือ48โวลต์กับ 51.2 โวลต์นะครับอันนี้ก็อาจจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับแต่หลักๆก็คือ ถ้าเกิด 48 โวลต์เนี่ยมันจะเป็นการเอาแบตเตอรี่เนี่ยมาอนุกรมกัน 15 ก้อน นะครับเพราะว่าแบตเตอรี่ลิเธียม ส่วนมากมันจะมีเขาเรียกว่าแรงดันไฟฟ้าอยู่มาสัก 3 โวลต์ต่อก้อนนะครับแต่ถ้าเป็นแบต 51.2 โวลต์เนี่ยมันก็อาจจะเป็นการขนาดอนุกรมกัน 16 ก้อน ก็โดยส่วนมากจะเป็นลิเธียมกันแล้วนะครับก็จะไม่ค่อยใช้เป็นแบตเป็นเจลและหรือว่าเป็นแบตเตอรี่กรดแล้วนะครับเพราะว่าอาจจะเปลี่ยนรูปแบบเทคโนโลยีไปแล้วอนาคตก็ เท่าที่ทราบมาก็น่าจะอีกสักพักเลยนะครับก่อนจะเป็นแบตเตอรี่แบบอื่นเช่นแบตเตอรี่แบบเกลือแบตเตอรี่แบบน้ำอะไรเงี้ยนะครับก็น่าจะอีกสักพักใหญ่ๆเลยเพราะว่า EV ก็ยังไม่ได้เอามาใช้เลยนะครับ ก็หลักๆน่าจะประมาณนี้ครับในเรื่องของอุปกรณ์ เดี๋ยวเราคงมีการทำคลิปแยกต่างหากอีกทีนึงนะครับแต่ว่าก็จะเป็นที่รู้กันว่าในตอนนี้ระบบโซล่าเป็นประมาณยังไงบ้างนะครับก็ยังไงถ้าใครสนใจติดตั้งระบบโซล่าเนี่ยสามารถสอบถามเรามาทางเพจได้นะครับหรือว่าจะโทรมาก็ได้เป็นเบอร์ที่ให้ไปทาง contact ทางนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้คลิปนี้จบประมาณเท่านี้นะครับขอบพระคุณมากเลยครับ